โอเค สวัสดีครับทุกท่านทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับช่อง WinEasy CH กันนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่น Tower of Hell เคย
อยู่นะครับ อยู่ไหม พี่ได้ยินเสียงเปล่า
ไอยิน มา สักสองนาทีนี่จะ
โอเค
speedrun ได้ไหม อ่ะอู้ด่านแรกมาขึ้นไปกัน
เฮ้ยพี่มาดูดิ
หุยโชคดี วีตอนนี้วีแบบเดินไปได้เลยอ่ะโหสุดยอด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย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  ไปได้ป่ะไปได้ป่ะไปได้ป่ะฮึบเอ้ยได้ละช่วงไป ฮึบฮึบขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
เลย
โอ้นี่ easy เดี๋ยวเดี๋ยวฮึบมา ฮึบอ่าไป ชึบตรงนี้ฟึบฟึบ มา
โอ้ยอะไรฮะ
วิด่านเรามีด่านนี้เป็นแผ่นรองรับ แต่ก็ขึ้นมาอยู่โชค อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โห ด่านในตำนาน
เอ้า เกม
ไปไป โอเค มันจะเป็นคลิปแรกที่ผ่านได้หรือเปล่า
อ่า
ตอนนี้มีคนหัวร้อนหนึ่งคนครับ
เอา
อึ๊บ
รัวอยู่เลย
ชึบ ไอโปรเอ็กซ์ตรี
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย วู
มึงทำคลิปอยู่เหรอ
้ผ่านครั้งแรกในในการอ่านคลิปนะ สุดยอดเลย โอเคสำหรับพอตัวก่อน
มึงทำคลิปอยู่เหรอ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เบลอ